ราคาอยู่ที่ 1,899,000 บาทนะครับ สายพานไปดึงกำลังจากตัวเครื่องยนต์นะครับทำให้แรงม้ามันลดลงนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ กดล็อกตัวรถนะครับเขาจะหุบเข้าอัตโนมัตินะครับ สามารถเตะคลิกได้นะครับทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ มันก็จะเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Ford พิพัฒน์นะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็อยู่กับรถ Ford Everest นะครับ มาดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ คันนี้คือ Ford Everest รุ่น Wildtrak นะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,899,000 บาทนะครับ คันนี้พิเศษนะครับ มองมาเนี่ยนะครับ มันไม่มีสีนี้นะครับสำหรับ Everest นะครับ อันนี้คือ wrap สติกเกอร์ใหม่ให้ทั้งคันเลยนะครับ สีเดิมก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะได้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้เราทำให้ครบจบที่นี่เลยนะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้โช้คฝากระโปรงเราเปลี่ยนให้นะครับ นี่นะครับ ปกติแล้วเขาจะเป็น เหล็กค้ำนะครับ เดิมๆจะเป็นเหล็กค้ำตัวนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าอัปเกรดให้หน่อยเราจัดการให้นะครับ ตัวเครื่องก็จะโล่งๆแบบนี้นะครับ ที่หายไปก็จะเป็นในส่วนของตัวสายพานที่โยงจากตัวเครื่องมาหาตัวมอเตอร์พัดลมเนี่ยนะครับ ตัวหม้อน้ำเนี่ยนะครับ ตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับสำหรับ Ford ทุกรุ่นเลยตั้งแต่หัวเดี่ยวยัน Everest ยัน Raptor เลยนะครับ ไม่มี สายพานไปดึงกำลังจากตัวเครื่องยนต์นะครับทำให้แรงม้ามันลดลงนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ FoMoCo นะครับ ก็จะมีอยู่ในรถยุโรปอย่างเช่น เบนซ์ BM Volvo นะครับ ตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่ FoMoCo AGM แบบนี้เป็นแบตคุณภาพดีนะครับ จ่ายไฟได้ลึกนะครับ ด้านในก็จะมีโครงกิจนะครับ เวลารถเกิดการเอียงเนี่ยนะครับ ของเหลวภายในเนี่ยก็จะไม่กระเด็นออกมาไปโดนชิ้นส่วนอื่นนะครับทำให้เกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็ท่อแอร์อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับออกแบบให้ ออกห่างจากตัวเครื่องนะครับ เพื่อที่จะ ไม่โดนความร้อนโดยตรงนะครับทำให้แอร์ของ Ford เนี่ย ทำความเย็นได้ดีนะครับ แป๊บเดียวเปิดรถไม่เกินสตาร์ทรถไม่เกิน 1 นาที 2 นาทีมันเย็นแล้วนะครับตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ แรงม้าให้มาที่ 210 แรงม้านะครับ แรงบิดให้มาที่ 500 นิวตันนะครับ เป็น เกียร์ออโต้ 10 สปีดนะครับนี่ครับห้องเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับเป็น เครื่องไบเทอร์โบด้วยนะครับ เทอร์โบ 2 ลูกนะครับ ให้มา 2 ลูกนะครับทำงานตัวหนึ่งทำงานที่รอบต่ำตัวหนึ่งทำงานที่รอบสูงนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไส้กรองอากาศนั่นเองนะครับ ผ่านไปนะครับสำหรับตัวห้องเครื่องนะครับ มาว่ากันที่เรื่องชุดแต่ง นะครับ ตัวหนังสือคำว่า Wildtrak ตรงนี้นะครับ มาพร้อมกันกับตัวรถเลยนะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้า ทรง Raptor V6 นะครับ อย่างที่เห็นกันที่วิ่งกันอยู่ตอนนี้รถแต่งทุกคันนะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าทรงนี้นะครับ FORD นะครับ เป็นทรง 3 มิตินะครับ มีไฟสิว 3 จุดเลือกเฉดสีได้นะครับ ว่าอยากได้หลอดสีส้มหรือสีขาวนะครับ บอกได้เลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ลืมบอกนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีกล้องมองรอบคัน 360 องศาอยู่ทางด้านนี้ด้วยนะครับตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับใต้โลโก้นะครับ นะครับ แล้วก็ทางด้านข้างนะครับเป็นไฟ Matrix LED นะครับเป็นไฟ Performance LED นะครับมีลูกแก้ว 2 ดวงนะครับเป็นไฟต่ำและไฟสูงนะครับนี่นะครับเวลาที่เราสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาจะ calibrate หาองศาที่มันเหมาะสมระหว่างตัวรถกับพื้นถนนนะครับ เวลาที่มีรถสวนมาวิ่งไปแล้วมีรถสวนมาภายใน 700 เมตร มีแสงมากระทบกล้องทางด้านบนนะครับ มันก็จะ ตบให้เป็นไฟต่ำโดยอัตโนมัตินะครับ และเมื่อไม่มีรถสวนมานะครับ ไม่มีแสงมากระทบกล้องด้านบนนะครับ มันก็จะเปิดให้เป็นไฟสูงอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดปิดบ่อยๆนะครับ ตัวชุดแต่งทางด้าน กันชนหน้านะครับ ตัวนี้ใส่ ชุดครอบวิกเตอร์นะครับ เป็นตัว skirt นั่นเองนะครับ เรียกง่ายๆนะครับ มีอักษรคำว่าวิกเตอร์อยู่ทางด้านล่างนะครับนี่ใส่ครอบเข้าไปโดยการยิงกาวอัดซิลิโคนครับ เซ็นเซอร์ทั้ง 6 จุดนะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับเขาเจาะช่องมาไว้นะครับนี่นะครับ เจาะช่องไว้เผื่อแล้วเรียบร้อยนะครับ ออกแบบมาให้ตรงรุ่นกับตัว Ford Everest Wildtrak เลยนะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นหลอด LED นะครับนี่นะครับมีมาให้นะครับห่วงลากจูงด้านล่างนะครับ เนี่ยนะครับให้มา 2 จุดสำหรับตัวชุดครอบวิกเตอร์นะครับก็เว้นช่องออกแบบไว้เผื่อแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือชุดแต่งทางด้านหน้านะครับ ไปดูทางด้านข้างกันนะใส่อะไรมานะครับ ทางด้านข้างนะครับ เปลี่ยนล้อนะครับ มองเข้ามาเปลี่ยนล้อนะครับ แม็กเป็นของเลนโซ่นะครับลายก้านรูปตัว Y นะเป็นพื้นสีดำนะครับนี่นะครับของดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับ จับคู่กันกับยางโตโยไทนะครับนี่อันนี้จะเป็นยาง all terrain นะครับ เวลาวิ่งก็จะไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ภายในห้องผู้โดยสารนะครับ ไม่มีเสียงนิ่มด้วยนะครับขับนิ่มขับขี่สบายนะครับ ซีรีส์ยางนะครับอยู่ที่ 265/55 R20 นะครับตัวนี้นะครับ ขยับมาอีกทางด้านข้างนะครับ ตัวกระจกมองข้างรุ่นนี้นะครับเป็น ปรับไฟฟ้านะครับ ทำงานควบคู่กันกับตัวกุญแจ Smart Keyless นะครับ เวลาที่เรากดล็อกตัวรถนะครับเขาจะหุบเข้าอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ เวลาที่ ปลดล็อกนะครับเขาก็จะกางออกให้อัตโนมัติแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะครับมีกล้องมองรอบคัน 360 องศาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้เป็น หลอด LED นะครับ ตัวโคมเป็นสีเทากราไฟต์นะครับเรารอมือจับเราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ ฟิล์มกรองแสงเราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้เช่นกันนะครับ คิ้วกันสาดตัวนี้เบิกศูนย์งานแท้เลยนะครับของ Ford เลยนะครับ เดิมทีเนี่ย ราวหลังคาด้านบนเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ทำลูกค้าบอกว่าทำให้เป็นสีดำเงาให้หน่อยนะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนสีให้เรียบร้อยนะครับ มาดูทางด้านท้ายกันนะครับ ไฟท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ signature ของตัว Everest นะครับนี่นะครับก็จะมีไฟที่เป็นแถบแถบแถบแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับตัวหนังสือ Everest อยู่ทางด้านท้ายมีมานะครับ สัญลักษณ์คำว่า Wildtrak มีทางด้านท้ายด้วยนะครับ 4x4 เหมือนกันนะครับเป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดกันชนท้ายของ Victor นะครับมาทั้งเซตเลยนะครับนี่นะครับมีสัญลักษณ์คำว่า Victor อยู่ตรงนี้นะครับมีท่อหลอกให้ด้วยสวยงามนะครับเพิ่มมิติให้กับตัวรถเพิ่มความโดดเด่นหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองนะครับอยากได้ทักมาเลยนะครับแบบนี้นะครับ ฝาท้ายนะครับสามารถเตะคลิกได้นะครับเวลาที่เราไปตลาดแล้วถือของพลุงพลังมาเนี่ยนะครับโดยที่กุญแจอยู่ในกระเป๋านะครับไม่สะดวกที่จะล้วงเอากุญแจ ออกมาเปิดนะครับสามารถเตะคลิกได้นะครับทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับมันก็จะเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้นะครับนี่นะครับไม่ต้องเอามือมา กดพวงกุญแจไม่ต้องเอามือมากดที่กุญแจนะครับ แล้วถ้าจะปิดก็ คลิกไปอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันลงให้นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือรอบคันของ Everest Wildtrak นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในห้องผู้โดยสารนะครับมานะครับ นี่ มา โอเคขอบคุณมาก นะครับ เปิดเข้ามานะครับตัวนี้ทางด้านข้างก็จะเป็นบุหนังนุ่มๆแบบนี้นะครับเดินด้ายด้วยสีส้มนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะครับนี่นะครับที่ ยกจากตัวกระบะ4ประตูรุ่น Wildtrak มาใส่ในตัว Everest เป็น Everest Wildtrak นั่นเองนะครับด้านข้างก็จะควบคุมกระจกมองข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปลดล็อกตัวรถล็อกตัวรถและเปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับเพียงแค่กดนะครับเดี๋ยวเด็กปั๊มจะไปกดฝาถังน้ำมันให้นะครับมันก็จะเด้งออกมาให้อัตโนมัตินะครับ มานะครับ ตรงเบาะนะครับเบาะปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับนี่ตรงนี้นะครับปรับได้8ทิศทางนะครับเลื่อนเข้าออกได้นะครับ นี่นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ นี่ครับปรับระดับสูงต่ำได้นะครับมีหนุนหลังให้ด้วยนะเวลาที่ขับรถทางไกลเนี่ยนะครับก็ มีหนุนหลังตรงนี้ให้ด้วยเวลาที่ลูกค้ารู้สึกเมื่อยนะครับ เบาะก็นั่งกระชับแน่นอนนะครับขับทางไกลสบายไม่เมื่อยนะครับนี่มีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ มานะครับ สำหรับพวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% เลยนะครับ นี่ครับมีปุ่มควบคุม multifunction นะครับ ทางด้านซ้ายนะครับมีปุ่ม Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับปุ่ม Lane Keeping นะครับแล้วก็รักษาระยะห่างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ นะครับ Stop and Go กับ Adaptive Cruise Control เนี่ยเวลาที่เราวิ่งไปนะครับเกิด ไม่เมื่อยนะครับไม่อยากจะเหยียบคันเร่งไม่อยากจะเหยียบเบรกเองนะครับก็กดตัวนี้ล็อกความเร็วไว้เลยนะครับสมมุติว่าล็อกความเร็วไว้ที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็วิ่งเหยียบไปให้ถึง120นะครับแล้วก็กดตัวนี้มันจะขึ้นไฟสีเขียวตรงหน้าจอนะครับ มันก็จะล็อกความเร็วเราถอนเท้ามาได้เลยนะครับ มานะครับ มีรถแซงมาแล้วก็มาอยู่ในเลนเดียวกันกับเราเนี่ยนะครับ ปาดหน้าเราเข้ามานะ เราล็อกความเร็วไว้ที่ 120 เขาวิ่งอยู่ 80 คันของเราเนี่ยนะครับ รถเราเนี่ยก็จะวิ่งตามคันด้านหน้าก็จะวิ่ง 80 เท่ากันนะครับ เขาเบรกเราก็เบรกเขาผ่อนเราผ่อนเขาจอดเราจอดครับเขาออกตัวเราก็ออกตัว อันนี้ก็คือระบบ Adaptive Cruise Control กับ Stop and Go นะครับ มี Lane Keeping ด้วยนะครับ รักษาตัวรถ ไม่ให้ออกจากตัวช่องเลนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรักษาระยะห่าง แล้วก็ยังสามารถ shift บวกลบความเร็วได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มคำสั่งเสียงนั่นเองนะครับ ด้านขวานะครับก็จะควบคุมในส่วนของ ตัว หน้าจอเรือนไมล์นะครับ แล้วก็เป็นปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์ ปุ่มเลื่อนเพลงจาก YouTube นะครับตัวนี้นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ให้มาที่ขนาด 10 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ Full LED เลยนะครับ ได้มาเต็มแบบนี้เลยนะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอล 100%เลยนะครับ มาในส่วนของตัวหน้าจอกลางนะครับ หน้าจอกลางให้มาที่ 12.1 นิ้วนะครับ หน้าจอทัชสกรีนแบบ 100%นะครับ รองรับระบบ Android Auto Apple CarPlay นะครับ และระบบ Ford Pass นะครับ เชื่อมต่อระหว่างแอปพลิเคชันในมือถือกับตัว รถของเรานะครับ สตาร์ทผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งของตัวรถได้นะครับ จากมือถือ เช็คของเหลวได้จากมือถือนะครับ เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ จากมือถือได้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวรูปกล้องเนี่ยนะครับ สามารถกดดูได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์นี่ก็คือกล้องมองรอบคัน 360 องศานะครับนี่นะครับ ซูมได้ด้วยนะครับ ซูมได้ด้วยนะครับ อยากดูตำแหน่งไหนนะครับนี่นะครับ กลับไปก็ดูก็จะมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ซูมได้นะครับ รอบทิศทางเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาที่ใช้เวลาที่เราขับเข้าไปในที่แคบๆเนี่ยนะครับ เรา อยากรู้ว่ารถเราจะเหยียบอะไรไหมจะมีตะปูไหมจะเบียดอะไรไหมนะครับ สามารถกดดูได้เลยนะครับ ซูมดูได้นะครับ และเมื่อ เรา เข้าเกียร์ถอยนะครับนี่นะครับ เข้าเกียร์ R นะครับ มานี่นะครับ มันก็จะขึ้นให้อัตโนมัติเหมือนกันนะครับนี่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดนะครับ แต่ว่าเซ็นเซอร์เขาก็จะทำงานให้อัตโนมัตินะ บางที เราขับเข้าไปในที่แคบนะครับ เซ็นเซอร์ทำงานอัตโนมัติเขาก็จะขึ้น กล้องรอบคันให้อัตโนมัติเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็ผ่านไปนะครับ ตัวเกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ e-shifter นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ มีระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับนี่นะครับ ถอยจอดอัตโนมัติเลยนะครับ เทียบข้างหรือว่าเข้าซองอัตโนมัตินะครับ แท่นชาร์จ wireless charger นะครับ เราสามารถเอา โทรศัพท์ที่รองรับเนี่ยนะครับมาวางแนบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาชาร์จให้อัตโนมัติเลย ไม่ต้องเสียบสายระยงระยางนะครับสำหรับแท่นชาร์จ wireless charger มีมาให้ในตัว Ford ทั้ง Ranger และ Everest นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องดึงให้มีเสียงแกรกเหมือนสมัยก่อนนะครับเพียงแค่ปลายนิ้วคลิกขึ้นมาแบบนี้เบรกมือทำงานให้อัตโนมัตินะครับ และเมื่อจะปลดเบรกมือก็แค่ดันลง กดลงไปแค่นั้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะครับนี่นะครับ ถ้าเลื่อนมาแบบนี้นะครับเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับ จากโหมดปกตินะครับตัวนี้จะเป็นโหมดปกตินะวิ่งปกตินั่นเองนะครับแล้วก็โหมด เลือกไปนะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดประหยัดนะครับนี่นะครับเลื่อนไปอีกก็จะเป็นโหมดลากพ่วงนะครับถ้ามีลากเรือลากเจ็ตสกีใช้โหมดนี้ได้นะครับลากพ่วงแล้วก็ต่อไปจะเป็นโหมดถนนลื่นนะครับนี่สำหรับเวลาที่ฝนตกนะครับเวลาที่ฝนตกใช้โหมดนี้นะครับแล้วก็ โหมดโคลนร่องนะครับถ้าวิ่งไปแล้วถนนมีโคลนมีร่องนะครับใช้โหมดนี้ได้นะครับ โคลนร่องแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นโหมดทะเลทรายนะครับวิ่งบนพื้นที่เป็นทะเลทรายนั่นเองเป็นทรายนั่นเองนะครับ ก็จะมีปรับให้แบบนี้นะครับส่วนนะครับ จะใช้ระหว่าง โหมดขับ2ไปโหมดขับ4นะครับถ้า 2 high มา 4 high นะครับไม่ต้องหยุดรถนะครับ ด้วยความเร็วไม่เกิน120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ต้องหยุดรถนะครับถ้าเกิน120นะครับจะเข้ามาโหมด 4 high นะครับเขาก็จะยังทำงานให้แต่ว่าต้องต่อเมื่อรถ ขยับความเร็วนะครับผ่อนมาที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาถึงจะเข้าโหมด 4 high ให้นะครับส่วนโหมด 4 low นั้นนะครับต้องหยุดรถให้นิ่งก่อนนะครับค่อยมาเข้าโหมดนี้ได้นะครับก็คือโหมดที่ไว้ใช้ ขับเคลื่อน4ล้อในงานออฟโรดนั่นเองนะครับแต่วิ่งปกติเราก็กดมาที่ 2 high นะครับแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟ ambient light นะครับนี่มีการอัปเกรดให้เป็นสีรุ้งนะครับทำเพิ่มเติมนะครับถ้าไฟ ambient light ที่มาพร้อมกับตัวรถเขาจะเป็นสีฟ้านะครับเป็นสีฟ้าอันนี้คืออัปเกรดให้เป็นสีรุ้งนะครับพี่ๆนะครับก็จะประมาณนี้คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของกล้อง บันทึกหน้ารถด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
เอาละครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากจะได้รถ Ford Everest แต่งหล่อๆแบบนี้นะครับโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0957593653 นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปรีวิวไว้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ